เนาะให้น้องหย่านมแม่แล้วค่ะเนื่องจากว่าทำงานวิธียังไงให้นมไม่ให้นมคัดจนได้ปั๊มออกไหมคะโอเคก็
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
คุณแม่หย่านมนะคะแล้วมีปัญหาคือโอ๊ยเต้านมมันคัดมากเนื่องจากว่าจริงๆอะค่ะมันก็จะพัฒนาไปเป็นเต้านมอักเสบเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีการระบายน้ำนมออกไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่นะคะไม่อยากที่จะให้น้ำนมมันไหลออกมาเลยแล้วก็อยากให้แบบว่าน้ำนมมันหยุดไปเลยนะคะก็แนะนำว่าสวมใส่เสื้อในนะคะที่รัดแน่นเสื้อในที่มีโครงหรือเอาผ้านะคะมาพันแน่นๆเต้านมแน่นๆไปเลยนะคะเนาะเพราะว่าการที่ทำสิ่งตรงกันข้ามนะคะ จะทำให้น้ำนมเราค่ะมันสร้างลดน้อยลงนะคะเนาะแล้วก็2คือถ้าสมมุติว่ามันปวดมากก็แนะนำกินพารานะคะเพื่อที่จะลดอาการปวดได้หรือถ้า3ถ้าสมมุติว่ามันปวดมากปวดเต้ามากมันแน่นมากไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยการที่บีบระบายน้ำนมออกมาบ้างนะคะก็จะช่วยทุเลาอาการคัดตึงเต้าได้บ้างนะคะหรือถ้าคุณแม่กังวลกลัวว่าถ้ายิ่งบีบเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายิ่งเอานมออกนะคะนมมันก็จะสร้างกลับคืนมาใช่ไหมคะคุณแม่ก็กินยาจริงๆก็คือยาลดน้ำมูกค่ะเม็ดกลมสีเหลืองนะคะคอฟเฟนิรามีนนะคะตัวนั้นนะคะมันจะลดน้ำนะคะในร่างกายแล้วมันก็จะลดนมแม่ด้วยก็สามารถกินได้หรือคุณแม่นะคะกินยาคุมที่เป็นฮอร์โมนรวมนะคะยาคุมฮอร์โมนรวมก็เลือกเอาเลยนะคะที่แม่สะดวกที่จะกินแบบไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นไดแอนแอนนาซูซี่พรีเมอร์ซิลอนหนูนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะว่ามันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนเหล่านี้มันจะไปกดนะคะทำให้นมแม่ลดน้อยลงแล้วก็หยุดการสร้างนะคะเนาะโอเคไหมอันนี้ตอบแล้วนะคะ